เบลจ๋าเกือบสิบปีที่ได้กลับมา คู่จิ้นในตำนานของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สนุกบันเทิงค่ะคือสนุกตั้งแต่บทแล้วค่ะพอพอได้อ่านแค่เรื่องย่อหรืออะไรก็รู้เลยว่าว้าวฉันลุยแน่ๆเลยเรื่องนี้ก็ได้ทำอะไรเยอะมากค่ะเออแต่ด้วยความที่เราเล่นมาเยอะใช่ป่ะคะสุดท้ายยังไงก็ต้องเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปเพื่อหาตัวละครตัวเนี้ยให้มันแบบเข้มข้นให้มันเหมือนเราเข้าใจถึงแก่นของตัวละครจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เหมือนย้อนกลับไปเป็นตอนเข้าวงการคือการไปเวิร์กช็อปด้วยกันไปหาตัวละครด้วยกันค่ะ
คิดไหมทำไมโจทย์ยากยากถึงเข้ามาแต่เบลล่าราณี
คือเบลรู้สึกว่ายากขึ้นทุกวันเนาะ <laughs> การทำงานมันด้วยเหตุผลหลายอย่างแหละค่ะคือด้วยผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นด้วยคือคนแต่ละคนไม่ได้มีมิติเดียวแล้วก็โชว์ทุกมิติไปเลยคืออย่างคำดวงอย่างเงี้ยก็เป็นนายฮ้อยแล้วก็มาปลอมตัวเป็นสาวกุลสตรีทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วด้วยความที่เป็นคนจริงจังแต่ด้วยความจริงจังมันก็เลยออกมาแบบตลกตลกอย่างเงี้ย ค่ะมันก็จะเป็นการตลกด้วยสถานการณ์ที่พาไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ซึ่งเราก็โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอีกแล้วไม่ห่วงสวยอีกแล้ว
ชอบอยู่แล้ว <laughs> มันได้
Comedy แบบเข้าทางเลยไหม
มันได้เป็นการปลดปล่อยนะมันได้เขาเรียกว่าเราได้ create ร่วมกันไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราลองอันนี้ดิหรือลองเอาอันนั้นสิลองใส่ไปก่อนไม่รู้ผู้กำกับจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเขาก็ถ่ายใหม่เองแหละ
อ่า
<laughs> เราก็ยัดเยียดใช้คำว่ายัดเยียดค่ะยัดเยียดไปก่อนมันก็เลยเป็นการเจมส์ก็ทำแบบนี้เบลก็ทำแบบนี้แล้วพอมันมาเห็นกันในฉากอะมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายแล้วมันก็ไม่คิดว่าเฮ้ย
เออ เออ
นี่มันเกินไปหรือเปล่าแบบมันเลยมีการแบบหลุดขำกันค่อนข้างเยอะค่ะ
มีคนสะกิดบอกไหมว่าเราเป็นนางเอกนะเบล
แล้วอย่างกับ
คนพูดตลอดคนพูดเยอะแล้วบอกเป้านี่เป็นคำดวง
เราเป็นนางเอก
เออ
<laughs> ดีเนาะได้ใช้ข้ออ้างคนอื่นมามาปล่อย
เรื่องนี้มีอะไรใหม่ๆที่แบบว่าเราได้ทำบ้าง
มันหลายอย่างเหมือนกันนะคะพูดภาษาอีสานเนี่ยหินที่สุดสำหรับเบลตอนแรกเบลก็นึกว่าแบบคุณแม่เป็นคนอีสานคงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่พอได้มาสัมผัสจริงๆอ่ะทุกทุกคำมี detail ค่ะจะมีทั้งแบบเสียงสั้นเสียงยาวเดี๋ยวก็เหมือนเปลี่ยนโทนอย่างเงี้ยคือแบบเปลี่ยนทุกคำแล้วเบลต้องท่องทุกคำเพราะเบลเดาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
ก็ท่องท่องเลยอะ
ก็ต้องเอาต้องเอาเลย
ท่อง
เน้นคาราโอเกะเลย
ท่องเอาเลยท่องจำเอาแต่ว่าพอพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบชินปากอะ
อ่า
แต่อย่าถามนะตอนนี้เพราะมันห่างมาแล้ว
คืน
กำลังกำลัง
หลาย
คืนหมด
จะบอกเลยว่า
เดือน
แล้ว
พูดสักคำหน่อยได้ไหม
มียังพอมีจำได้ไหมสำเนียงที่มันแท้ๆ
วาย
เอาสักประโยคนึงก็ได้
วาย
ว่ายเหรอ
สั้น
วาย
ว่ายเหรอ
ก็ดูสะดุ้ง
อันนั้น
ไม่ได้
ไง
คำดวง
ได้ไหมคะ
พูดชื่อตัวเองเป็นคำดวง
คำ
คำดวง
คำ
ดวงเฮ้ย
คำดวง
ดวง
ได้
อ่ะแต่เห็น
อย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าให้พูดยาว
แต่แต่เห็นเบลล่าก็ออกตัวว่าอย่าเพิ่งบูลลี่เราแอบกังวลเหรอคะว่าคนจะมาจับผิดเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคืออันนั้นน่ะถ่ายตั้งแต่ถ้าเบลจำไม่ผิดคือวันเปิดกล้องค่ะวันเปิดกล้องหรือแบบวันแรกๆเลยแล้วเราอ่ะยังเกรง
เออ
character เราอยู่เลยมันมีหลายอย่างที่มันแบบจะต้อง carry ต้องกังวลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราโอ้ยพูดบทเป็นสองหน้าสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออมันค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะดูเกรงๆซะหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห ออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมเบลที่พูดภาษาอีสาน
เป็นครั้งแรกค่ะ
เออ
เบลไม่เคยพูดภาษาภาษาภาคไหนเลยค่ะ
เออ
อืม
นี่ครั้งแรกค่ะ
แต่แต่แต่พื้นฐานเรามีภาษาอีสานได้อยู่แล้วบ้างไหมคะถึงแม้จะไม่ใช่
อืม
ไม่ได้ของแม่เป็นเพี้ยนเป็น
เป็นไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นพี่
เป็น
แม่ไปทางไหนนะ
ไม่บูลลี่แม่และไม่พื้นเพด้วยนะแต่เป็นอีสานเหนือ
อ่าอีสานเหนือ
เขาก็เลยพูดปนๆกับภาษาเหนือค่ะถ้าให้เบลพูดแบบมั่วๆเบลจะถนัดภาษาเหนือมากกว่า
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนตอนได้เคยพูดให้แม่ฟังบ้างไหมคะ
แล้วพูดให้คุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างอะ
ก็ได้อ่านให้ฟังบ้างแม่ก็แบบว้าวไม่เหมือน
ว้าว
ไม่มือ
เลย ขนาดคำศัพท์ยังไม่เหมือนเลยค่ะ
อ๋อ
มะละกอ มะละกอก็เรียกอะไร
เฮ้ยอย่าพึ่ง
มะละกอ
บะคุง
เออ
เฮ้ย
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
เฮ้ยพอแล้ว
อ่า
เออ
พอต้องพอได้กลับมาร่วมงานกับเจมส์เนาะหลายๆคนก็อยากรู้แหละเพราะว่าก็คิดถึงคู่เราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า ขายของซิว่าแบบยังไง
ก็ โหยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากๆเลยค่ะจะเป็นเคมีที่ฉีกไปเป็นเคมีแบบแปลกๆที่อาจจะไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนหรือเรื่องไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ
อืมรอเนาะวันนี้ตอนแรกห้าม
ตอนแรก
ค่ะวันนี้นะคะเออแล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะรอติดตามด้วยนะคะ
พลาด
เออ
อืม
อ่ะ
อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องบุพเพสันนิวาส
ละ
บุพเพสันนิวาส
เพ จะรีเมค
จะมีการรีเมคเป็นซีรีส์วาย
แต่เป็นซีรีส์วาย
เราพอได้เห็นข่าวบ้างไหม
หรอคะ
ไม่ทราบหรอ
คะ
คุณรอมแพงประกาศ
ลองแพงแล้วพี่ใหม่พี่ใหม่
มา
พี่ใหม่พวัต
ภวัตเป็นคน
กำกับด้วย
กำกับด้วย
กำกับ
ว้าวไม่รู้เลย
อันนี้เราก็ว้าวด้วย
เออ
ค่ะ
แอบรู้สึกว่ามิติใหม่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆบุพเพในใน original ของเราที่เราทำไว้มันก็คือ
ตำนานละครบ้านเราแล้วแหละ
ที่สุดแล้วแต่คราวนี้มันจะมาในแบบรูปแบบซี
โอ้
ซีรี
รีส์วาย
ขอบคุณค่ะ
ส์วายอ่ะ
นี่มา
ดีนะจะรอติดตามค่ะก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอ้าวแล้วแม่การะเกดจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เชื่อว่าเออก็
โอ้
ก็เป็นมิติใหม่ๆเนาะเออเพราะว่าเรื่องที่เราเล่าไปแล้วอ่ะมันก็มีมีรูปแบบของมันไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาเล่าในรูปแบบใหม่ค่ะ
อืม อืม
แล้วเราเราเราคิดเราคิดว่าในหัวไหมอย่างถึงแม้จะเพิ่งทราบตอนนี้แต่มันจะสามารถตีความเป็นวายได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดไหม
อืม
เบลว่ามันก็ไม่มีขอบเขตแล้วแหละเนาะเออแบบเรื่องของความรักหรือเรื่องของการแบบใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น
เออ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็ทำกันบ้านไปแล้วไงว่าใครจะมารับ
ใครจะจะ
ใครจะมารับ
บทเป็น
มาเล่นเรื่องบทน
บทใคร
อ่าพี่หมื่นเป็นแม่นาย
ใคร character เป็นใคร
โหย
เบลจะแอบไปลองคิดเล่นๆไหมว่าจะอยากเออยังไง
ำอยากเห็นใคร
โอ้ยไม่รู้
อยาก
อยาก
เลย
ลองเดา
เห็นใครในเรื่อง
อ่ะ รอติดตามเลย
อืม
ค่ะ
อืม เรื่องเนี้ยมันก็เป็นตำนานของบ้านเราเนาะพอบอกว่าจะทำซีรีส์วายก็คือค่อนข้างจะพลิกแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันมันก็มีกระแสแบบเออออกมามันจะเป็นยังไงคือมีทั้งคนที่มีความสงสัยแหละเราแบบเป็นห่วงไหมในฐานะที่แบบเรื่องนี้มันก็เคยปังมาก่อนถ้าเกิดเวอร์ชันเนี้ยมันไม่ได้แบบ
เออ
ไปเท่าตอนนั้นไม่ไม่ประสบ
ประสบความสำเร็จเหมือนเวอร์ชันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลว่าอาจจะเป็นความทั่วถึงมากขึ้นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แฟนคลับจากอีกกลุ่มนึงอย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นวิธีการเล่าแบบใหม่ๆอ่ะคนดูก็ต้องเปิดใจเปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูด้วยความต่อต้านก็คงไม่มีใครแบบชอบหรืออะไรหรอกเนาะค่ะก็เบลเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอติดตามค่ะ
อืมอ่ะทีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเรากับคุณแฟนเห็นว่าไปเยี่ยมโรงงาน
ไปเยี่ยมโรงงา น
ที่ไปเยี่ยมโรงงานไหมก่อนหน้านี้
อ๋อ ค่ะอืมอันนั้นติดสอยห้อยตามไปค่ะ
โอ้โห
เอ็นดู
ใช่จริงๆก็คือเหมือนเออเรียกว่าเบลไม่เคยไปที่หลังบ้านของทางนั้นใช่ไหมคะแล้วก็วันนั้นคือมีโอกาสได้ไปเพราะว่าความจริงแล้วมีคณะแบบเหมือนจากต่างประเทศจะไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยชวนว่าอยากไปไหมเบลก็เออก็ไปซะหน่อยแบบไปหาความรู้เพราะว่าเราก็กำลังจะทำธุรกิจอะไรประมาณ
อ๋อ
นึกว่าเราแบบ
นั้นก็เลยอยากไป
ไปเปิด
เป็น
เห็น
ตัวสะพงสะไพรอะไรอย่าง
สะใภ้อะไรอย่างนี้
ไปเปิด
นี
นึกว่าจะเข้าไป
้
ไปเป็นสะใภ้อะไร
ช่วยดูแลธุรกิจ
เออ
อย่างนี้
เออ
แบบพูดคุยใจแป้ว
ศึกษาดูงานอะไรอย่างงี้
นึกว่าไปแบบเออ
ก็ศึกษาดูงานของตัวเ
ของตัวเองอ๋อ
อ๋
อง
โอเค
อ
ค่ะของตัวเองค่ะเลยมีโอกาสได้ไปค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้เจอคนเยอะขนาดนั้นเหมือนกันก็นึกว่าแบบเออจะได้ไปเงียบๆแล้วก็แบบไปชะโงกชะโงกดู
เออ เออเออ มันแล้วแต่เขาแตกตื่นไหมโรงงานเขา
พอเห็น
เออ
คือ
เราเดิน
เราไป
ฮือฮา
เข้าไป
เบลล่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ไหม
แตกตื่นค่ะ
แรงจริง
มีป้ายด้วย
<laughs> โอ๊ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นพี่ๆน้องๆที่กำลังแพ็คของอย่างเงี้
มีป้ายไฟด้วย
เออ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 
ยเขาก็เขียนจากลัง
อ๋อ
โอ
นะคะเขียนชื่อ
้
เขินไหมคะเขินไหม
เขินมากค่ะ
เขาเขียนว่าอะไรอยากรู้ข้อความนั้น
คือเขินเขินทั้งแขกที่ไปพร้อมกับเราแล้วก็เขินแบบ
เออ
<laughs> เขินภาพรวมเลยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอค่ะ
เออ พี่พี่เขาเขียนต้อนรับว่ายังไง
ข้อความมันเป็นยังไงเออ
ก็เป็น เบลล่า เอฟซีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโล่งอก
นึกว่า
ค่ะ แล้วเขาก็กรีดกรีดกันถ่ายรูปกัน
เออ
มีว่าทงว่าที่ในวงเล็บข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ไม่มีค่ะ
เออ
เราอ่านดีหรือเปล่าเราอ่านดีหรือเปล่า
เอออาจจะวงเล็บเล็กๆเปล่า
มันจะมีวงเล็บอะไรต่อหรือเปล่า
ก็คิดว่าอ่านดีแล้วนะ ข้างหน้ามันก็โล่ง
เออ
คุณแฟนมีชวนไป
รอบหน้าต้องไปแก้ตัวแล้วรอบหน้าต้องไปให้เขาแก้ตัวใหม่
ๆโอ้
เออ
คุณแฟนมีชวนไปช่วยงานบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่มีเอ่มเขาเรียกว่า
เออ
เบลขอคำปรึกษาในบางเรื่องแล้วเขาก็มีถามเบลในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าวิว support เรื่องธุรกิจเบลเต็มที่
ก็เบลอยากเติบโตด้วยตัวเองก่อนด้วยแหละแต่ว่าคือถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาให้คำแนะนำเราได้เบลก็ถามค่ะ
อืม
เบลจะเปิดธุรกิจ ที่ที่
ที่วางไว้
จะบอกได้เมื่อไหร่เอ่ย
เอ่มน่าจะเปิดประมาณตุลาค่ะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
ตุลาพฤศจิค่ะก็น่าจะ เปิดอันเดียวก่อนมั้งตุลาก็คือจะเป็นแบบสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงผู้รวมๆแบบนี้ละกันนะคะ
อ่า
แสดงว่ามีหลายตัวเพราะเราบอกว่าเปิดอันเดียว
มีหลายตัว
อันเดียวก่อน
ก่อน
ใช่เดี๋ยวมีอีกค่ะ
อืม
นี่เราเป็นนักธุรกิจสาวแล้ว
ให้เขาหุ้นด้วยไหมคะให้เขาหุ้นด้วยไหมคะ
มีหุ้นหรือเปล่า
ยังค่ะ
เราล้วนๆเลยเหรอ
ลุยเอง
เราเองค่ะกับ partner ค่ะ
อ๋อ
งั้นรอติดตามเนาะว่าจะทำอะไรอ่
เราติดตามเนาะ
ใช่ค่ะก็
ค่ะรอติดตาม
า
รอรอติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งละครด้วยแล้วก็ธุรกิจทุกๆอย่างก็
ว่า
เออ
ฝากทุกคน support ด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำทุกๆอย่างเลยค่ะปีนี้ก็ได้มาจับธุรกิจแบบจริงจังด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ฝากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงด้วยค่
เอ
ถามอย่างนี้คือ
ะ
อ
ว่ากับละครแล้วคือคุณแฟนเนี่ยคือเขาได้ดูตัวอย่างแล้วเขาว่ายังไงบ้างคะเขาชมว่ายังไงบ้าง
ไม่แน่ใจว่าได้ดูหรือยังค่ะไม่ได้ถามเลยค่ะแต่ว่ากำลังแบบเหมือนเดินทางไปต่างประเทศอยู่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เมื่อกี้จะแซว่ว่า
ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
หุ้นส่วน หุ้นส่วนหัวใจ